หมากผิผ่วนสุก แดงจอยวายเบิ่งเนื้อ อืม กินกับพริกเกลือ อืม ลืดเลยเม็ด ออกส้มๆไปลอย อืม ปีละเทื่อ โอ้ย บีบออกมา ลืดเลยลืดเลย อืม